สวัสดีครับผมหมอทอมนะครับวันนี้จะมาให้เทคนิคครับเป็น3เทคนิคนะครับการทานกล้วยหอมนะครับให้ผอมนะครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับกล้วยหอมต้องบอกเลยว่ามันอร่อยนะ หอมมากนะครับสมชื่อนะ <laughs> กล้วยหอมนะครับปัญหาของกล้วยหอมอย่างหนึ่งเนี่ยคือตัวของกล้วยหอมเขาเนี่ยมีน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะครับคาร์โบไฮเดรตในกล้วยหอมเนี่ยถ้าลูกขนาดเนี้ยผมว่าราวๆ 40-50 กรัมได้เลยสบายๆเลยเปรียบเทียบได้กับข้าวประมาณ2ทัพพีหรือข้าวถ้วยหนึ่งถ้วยญี่ปุ่นน่ะเต็มๆดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านจะทานกล้วยหอมให้ผอมนะครับสำหรับสาย ketogenic diet เนี่ยผมอาจจะต้องให้ข้าม เทคนิคนี้ไปนะเพราะว่าอย่างไรก็ตามการทาน healthy ketogenic diet เนี่ยถ้าท่านเคร่งมากๆเนี่ยก็ควรต่ำกว่า 20 กรัมต่อวันในคาร์โบไฮเดรตเนาะหรือว่าต่ำกว่า 50 กรัมต่อวันในคนที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เคร่งมากแล้วก็ร่างกายถือว่าresponse หรือว่าตอบสนองกับตัวแป้งเนี่ยไม่มากนักน้ำตาลไม่มากนักซึ่งก็แล้วแต่คนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่เป็นสายเวแกนนะครับหรือว่า เป็นสาย low carb diet ที่ไม่ได้เคร่งมากเขาเรียก liberal low carb diet เนี่ยก็คือการทานแป้งต่ำเนี่ยประมาณสักน้อยกว่า 150 ถึง 100 กรัมต่อวันเนี่ยก็ถือว่าทานได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรวันนั้นจะมี3เทคนิคมาฝากครับโดยเฉพาะท่านที่ชอบทานกล้วยหอมนะครับ หอมมากนะครับอันดับแรกครับ ให้ท่านทานพร้อมมื้ออาหาร นะครับท่านจะทานก่อนซะหน่อยหรือทานพร้อมกับข้าวไปเลยก็ได้นะครับทานในมื้อไปเลยก็ได้หรือว่าทานหลังมื้ออาหารก็ได้ก็ให้มันอยู่ในมื้ออาหารอย่างเงี้ยโอเคนะครับให้มันอยู่ในมื้ออาหารอย่างนี้โอเคเพราะอะไรครับเพราะว่าการทานอาหารเนี่ยที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงหรือน้ำตาลสูงเนี่ยถ้าท่านทานนอกมื้ออาหารเนี่ยมันจะกระตุ้นอินซูลินแรงมากแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายโดนกระตุ้นอินซูลินแบบแรงๆปุ๊บเนี่ยร่างกายจะเลิกเผาผลาญไขมันเพราะนั้นเนี่ยบางท่านที่ไปกินเนี่ย กล้วยหอมนะครับก่อนนอนคือกินผลไม้ก่อนนอนไม่กินข้าวไม่กินอาหารน่ะไม่กินอาหารหลักอ่ะแบบนี้มักจะโดนกระตุ้นอินซูลินแล้วก็น้ำหนักมักจะขึ้นอันนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะนั้นกินในมื้ออาหารแล้วก็ไม่แนะนำให้กินแบบว่างดมื้ออาหารไปแล้วไปกินผลไม้อย่างเดียวอันนี้ไม่แนะนำโดยเฉพาะกล้วยหอมนี่จี๊ดมากนะครับคือจริงๆตัวเขาดีนะถือว่ามีกากใยสูงมีโพแทสเซียมสูงมีแร่ธาตุที่ดีมากๆคือสามารถทานได้อะถ้าท่านไม่ได้แบบเคร่งมากหรือว่าท่านมี ความที่เขาเรียกว่า metabolic flexibility หรือการยืดหยุ่นของระบบเผาผลาญอยู่แล้วนะครับนี่คือเทคนิคข้อแรกเทคนิคข้อที่2คือการแลกแป้งครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าท่านทานกล้วยหอมนะครับที่มีแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตประมาณสัก 40-50 กรัมนะครับท่านก็ควรจะลดแป้งหรือข้าวหรือเส้นอะไรก็ตามนะครับในมื้ออาหารมื้อนั้นที่ท่านทานออกไปเช่นถ้าท่านจะทานกล้วยหอมนี่1ลูกเลยผมแนะนำว่าให้ท่านไม่ต้องทานข้าวแต่ทานแต่กับข้าวแล้วก็ทานแต่ว่าผัก ผักใบเขียวแป้งต่ำอย่างเงี้ยได้ท่านก็ทานไปเลยลูกหนึ่งเต็มๆอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับนี่เขาเรียกว่าเทคนิคการแลกแป้งนั่นเองท่านก็ต้องรู้ก่อนว่าท่านจะควรกินข้าวมื้อนึงนะครับถ้า low carb diet แล้วก็แนะนำว่าทั้งวัน150กรัมแป้งนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรากิน3มื้อนะครับมื้อนี้เอาไปแล้ว50กรัมจากกล้วยนะครับอีก2มื้อก็ มื้อที่เรากินนั้นเนี่ยเราก็ไม่กินข้าวนะครับอีก2มื้อเราก็ค่อยกินแบบนี้ก็ได้นะครับนี่คือเทคนิคที่2นะครับเทคนิคที่3ก็คือการทำ intermittent fasting ร่วมด้วยแบบ healthy IF นะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านยังทานแป้งสูงน้ำตาลสูงเนี่ยนะครับร่างกายของท่านเนี่ยระบบเผาผลาญก็จะไม่ค่อยดีละอันนี้เป็นเรื่องตรงไปตรงมามากมันมีวิจัยรองรับชัดเจนแล้ว แต่ถ้าเกิดท่านทานแป้งสูงน้ำตาลสูงแต่ว่าไม่ใช่น้ำตาลสูงน้ำตาลสูงมันไม่ดีถ้าท่านทานแป้งสูงนะครับแต่ว่าเป็นแป้งชั้นดีเนี่ยเขาเรียกว่า good carb นะครับก็คือ เป็นกล้วยหอมนะครับเป็นพืชผักผลไม้ที่มีกากใยสูงหรือพืชหัวที่มีกากใยสูงแล้วมาจากธรรมชาติไม่ใช่อาหารเสริมอย่างเงี้ยทานได้นะครับทานในมื้อแต่ว่าถ้าท่านทำ IF ร่วมด้วยเนี่ยไอ้ข้อด้อยของการที่เราทานแป้งสูงเนี่ยมันก็จะลดลงเยอะนะครับก็สามารถที่จะทำให้ท่านเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานได้แต่อย่างน้อย IF ที่ท่านทำเนี่ยผมแนะนำว่าเป็น 14/10 หรือ 16/8 เป็นอย่างน้อยนั่นเองนะครับก็ลองดูกันนะครับว่า เทคนิคนี้เป็นยังไงบ้างลองเอาไปใช้กันดูนะครับซึ่งสำหรับผู้ที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะทานอาหารหวานๆนะครับหรือว่าติดขนมหวานเนี่ยก็มาทานเป็นพวกกล้วยหรืออาหารจากธรรมชาติเขาเรียก whole food นะครับเป็นอาหารจากธรรมชาติจะดีกว่านะครับไปทานขนมนะครับนั่นเองนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ถามมาเกี่ยวเรื่องกับเรื่องของ คลาสเรียน Healthy IF นะครับก็สามารถ add ไปที่ Line @Dr Top Store นะครับเพื่อขอราคาพิเศษได้นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะหมดโปรโมชั่นแล้วนะครับตอนนี้ลดอยู่ 70% เราจะเริ่มเรียนพร้อมกัน 1 พฤศจิกายน 65 นะครับอยู่ในคลาสร่วมกัน 2 เดือนเต็มนะครับผมลงทั้งหมด 28 บทเรียนนะครับในเดือนแรกนะครับแล้วเดือนที่2เนี่ยเราก็ยังอยู่กันในกลุ่มผมยังคอยตอบคำถามอยู่นะครับก็ถ้าใครอยากไปจอยกันไปลุยด้วยกันนะครับก็สามารถ add มาที่ Line @Dr Top Store ได้เลยนะครับแล้วก็ไปลุยพร้อมกับเพื่อนๆอีกหลายร้อยคนนั่นเองนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย